Prophetic Talk วีรบุรุษแห่งความเชื่อที่ไม่ควรถูกลืม เขาคือใคร เขามีความสำคัญอย่างไร และเขาได้ทิ้งมรดกแห่งความเชื่อให้แก่คนรุ่นหลังอย่างไร วันนี้เราจะมาพูดคุยกันครับ ในทุกสมัยและทุกยุค พระเจ้าได้ส่งคนของพระองค์มา เพื่อทำพระราชกิจของพระองค์ในแผ่นดินโลกเสมอ แม้ในยุคที่มืดมิดที่สุด พระองค์ก็ยังทำพระราชกิจของพระองค์ เรื่องราวของวีรบุรุษแห่งความเชื่อท่านนี้หายไปจากหน้าประวัติศาสตร์คริสเตียน คริสเตียนส่วนใหญ่มักจะพูดถึงมาร์ตินลูเทอร์ นักปฏิรูปโปรเตสแตนต์กันอย่างแพร่หลาย ซึ่งคนส่วนใหญ่ไม่เคยทราบเลยว่า ก่อนที่มาร์ตินลูเทอร์จะเกิดมานั้น มีคนที่เตรียมทางไว้ให้เขา คนคนนั้นเผยพระวจนะถึงมาร์ตินลูเทอร์ ก่อนที่มาร์ตินลูเทอร์จะมีชื่อเสียงโด่งดัง ถึงหนึ่งศตวรรษหรือหนึ่งร้อยปีก่อนที่มาร์ตินลูเทอร์จะมาเกิด วีรบุรุษคนนี้ต้องถูกข่มเหงอย่างหนักจนถึงแก่ชีวิต คนนั้นคือแจนฮูส เขาคือบาทหลวง ศิษยาภิบาล นักเทศน์ นักศาสนศาสตร์ที่มีชีวิตอยู่ในช่วงศตวรรษที่สิบสี่ที่กรุงปราก สาธารณรัฐเช็ก ในสมัยอาณาจักรโรมันคาทอลิกเรืองอำนาจ เขาเป็นผู้แรกที่กล้าที่จะลุกขึ้นมายืนหยัดต่อต้านศาสนจักรคาทอลิก เขาลุกขึ้นวิพากษ์วิจารณ์การกระทำที่ไม่ชอบธรรมของคาทอลิก อาทิเช่น การขายใบไถ่บาป การเมืองคริสตจักร การขายของศักดิ์สิทธิ์ในวิหาร เขาเป็นผู้แรกที่กล้าลุกขึ้น ปฏิรูปคริสตจักรที่เขาดูแลอยู่นั้น เขาเป็นบาทหลวงคาทอลิกผู้เดียวที่อนุญาตให้สมาชิกในคริสตจักรสามารถรับมหาสนิท ทั้งเหล้าองุ่นและขนมปังได้ ซึ่งในสมัยนั้นห้ามไม่ให้รับ เขาเป็นผู้แรกที่ให้ความสำคัญในการแปลพระคัมภีร์ฉบับภาษาละติน ให้กลายเป็นภาษาเช็ก เพื่อที่ผู้เชื่อจะสามารถเข้าถึงพระคัมภีร์ได้ ในปี หนึ่งพันสี่ร้อยเก้า แจนฮูสถูกโป๊ปอเปหิ ออกจากศาสนาจักรคาทอลิก เนื่องจากบทความที่เขาพูดต่อต้านโป๊ปที่ตั้งตัวขึ้นเป็นศีรษะของคริสตจักรแทนที่พระเยซูคริสต์ เนื่องจากเขาเชื่อว่าพระเยซูคริสต์เท่านั้นที่คู่ควรกับการเป็นศีรษะของคริสตจักรทั้งหลาย เขาเชื่อว่าพระคัมภีร์คือสิทธิอำนาจสูงสุดไม่ใช่คำพูดของโป๊ป ในปี หนึ่งพันสี่ร้อยสิบสี่ แจนฮูส ถูกดำเนินคดีข้อหาสอนเท็จ หรือเป็นพวกนอกรีต แจนฮูส ถูกจำคุกด้วยโซ่ตรวนในคุกใต้ดิน โดยแทบจะไม่ได้รับน้ำและอาหารเลย เขาต้องทนกับความหนาวเหน็บอย่างทุกข์ทรมาน และหลังจากนั้นไม่นาน ร่างกายของเขาก็เริ่มอ่อนแอและป่วยหนัก ในช่วงระหว่างที่ดำเนินคดีนั้น แจนฮูสได้ยืนหยัด ยึดมั่นในความจริงของพระคัมภีร์ ในปี หนึ่งพันสี่ร้อยสิบห้า เขาถูกตัดสินว่ามีความผิดโทษฐานสอนเท็จและเป็นพวกนอกรีต และเขาได้รับอนุญาตให้ยื่นอุทธรณ์ต่อศาล หากเขายอมเปลี่ยนแปลงคำสอนและหลักการที่เขายึดถือ แต่เขาปฏิเสธที่จะยื่นอุทธรณ์ ปฏิเสธที่จะบิดเบือนคำสอนที่เขาได้ยึดมั่นไว้ โดยเขาได้กล่าวว่า ผมจะไม่ยอมแลกแม้แต่เหรียญทองสักเหรียญกับความจริงที่ผมยึดถือ ในที่สุด เขาก็ถูกนำไปเผาไฟย่างทั้งเป็น ในขณะที่เขากำลังถูกเผาทั้งเป็นนั้น เขาได้ร้องบทเพลงสดุดีสรรเสริญพระเจ้าอย่างไร้ซึ่งความกลัว ร่างกายของเขามอดไหม้เป็นเถ้าธุลีดิน แต่ก่อนที่เขาจะตายนั้น เขาได้เผยพระวจนะไว้ว่า วันนี้พวกท่านกำลังเผาห่านแค่ตัวหนึ่งเท่านั้น แต่ในอีกหนึ่งศตวรรษข้างหน้า ท่านจะได้ยินเสียงหงส์ตัวหนึ่งร้องเพลง ซึ่งท่านจะไม่สามารถย่างหรือต้มหงส์ตัวนั้นได้ และไม่สามารถที่จะดักจับหงส์ตัวนั้นได้เลย ในหนึ่งศตวรรษต่อมา หรือหนึ่งร้อยปีต่อมานั้น หงส์ตัวนี้หมายถึงวีรบุรุษผู้ยิ่งใหญ่ ซึ่งเขาก็คือมาร์ตินลูเทอร์นั่นเอง มาร์ตินลูเทอร์ได้ศึกษางานเขียนและคำสอนของแจนฮูส และประทับใจอย่างมาก เขากล่าวว่า ผมไม่เข้าใจเลยว่า อะไรกันที่ทำให้พวกเขากล้าที่จะเผาบุรุษผู้ยิ่งใหญ่คนนี้ทั้งเป็นได้ ในเมื่อเขาอธิบายพระคัมภีร์ได้อย่างมีพลัง และมีความเชี่ยวชาญอย่างมาก มาร์ตินลูเทอร์ได้แปลงานเขียนของแจนฮูสจากภาษาละตินมาเป็นภาษาเยอรมัน เมื่อเขาค้นพบคำเผยพระวจนะก่อนตายของแจนฮูส เขาได้รับแรงบันดาลใจและยึดถือว่าหงส์ตัวนั้นคือสัญลักษณ์ที่เล็งถึงตัวเขา หลังจากนั้นมาร์ตินลูเทอร์จึงร่างญัตติ เก้าสิบห้า ข้อขัดแย้ง เพื่อการปฏิรูปศาสนาจักรขึ้น เป็นการเริ่มต้นปฏิรูปมาสู่คริสตจักรนิกายโปรเตสแตนต์ หนึ่งใน เก้าสิบห้า ข้อนั้นก็คือการต่อต้านการขายใบไถ่บาป และอนุญาตให้ผู้เชื่อเข้าถึงพระคัมภีร์ได้ และสามารถรับพิธีมหาสนิทได้ทั้งน้ำองุ่นและขนมปัง เห็นได้ชัดว่า มาร์ตินลูเทอร์ได้รับอิทธิพลและแรงบันดาลใจจากงานเขียนของแจนฮูสอย่างมาก มรดกฝ่ายวิญญาณที่แจนฮูสทิ้งไว้ ส่งผลอย่างมหาศาลใน หนึ่งร้อย ปีต่อมา การปฏิรูปของมาร์ตินลูเทอร์ เพลงพระเจ้าทรงเป็นป้อมปราการ หรือ A Mighty Fortress กลายเป็นเพลงที่ร้องเพื่อการปฏิรูปคริสตจักรที่โด่งดังมาหลายยุคหลายสมัย พระคัมภีร์ได้รับการแปลอย่างแพร่หลายออกเป็นหลายภาษาด้วยกัน รวมไปถึงภาษาเยอรมันด้วย มาร์ตินลูเทอร์เสียชีวิตในขณะที่เขาชราภาพมากแล้ว และเขาไม่ถูกจับไม่ถูกฆ่าเหมือนอย่างแจนฮูสได้พยากรณ์ไว้ว่า จะไม่มีใครทำอะไรเขาได้ และเขาได้กลายเป็นหงส์ที่นำความจริงของพระเจ้าส่องสว่างไปทั่วโลก ในยุคที่มืดมิดที่สุด แสงสว่างได้ส่องมาถึงชีวิตของเราทุกคนด้วยเช่นเดียวกัน เห็นได้ชัดว่า มาร์ตินลูเทอร์คือวีรบุรุษแห่งความเชื่อ แต่หากไม่มีแจนฮูสก็จะไม่มีมาร์ตินลูเทอร์ ดังนั้นแจนฮูสเขาเป็นวีรบุรุษแห่งความเชื่อที่ไม่ควรถูกลืมสำหรับเราทุกคน หากวันนี้เรากำลังยืนหยัดเพื่อความจริงแท้ของพระเจ้า หากวันนี้เรากำลังทำในสิ่งที่พระเจ้าเรียกให้เราทำด้วยใจกล้าหาญ หากวันนี้เรากำลังยืนหยัดเพื่อความถูกต้องเที่ยงธรรมของพระเจ้าจะมาปรากฏบนแผ่นดินโลก ขอให้เรายืนหยัดต่อไปครับ ขอเรากล้าหาญต่อไป ขอให้เราได้รับกำลังที่จะทำต่อไป เพราะว่าชีวิตของเรานั้นมีคุณค่าในสายพระเนตรของพระเจ้า และทุกๆสิ่งที่เราทำถูกนับไว้ในสายพระเนตรของพระเจ้าแล้ว ไม่มีใครเห็นสิ่งที่เราทำ แต่พระเจ้าทรงเห็น พระองค์ทรงได้ยิน และพระองค์ทรงรู้จักเราดียิ่งกว่าใครๆ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคนนะครับ ขอให้ท่านได้รับแรงบันดาลใจจากชายคนนี้ แจนฮูส วีรบุรุษแห่งความเชื่อที่ไม่ควรถูกลืม และพบกันใหม่ใน Prophetic Talk คลิปหน้า สวัสดีครับ